เอากระเบื้องมาเคนวัดบ้านหนองกันเด้ เพิ่นเฮ็ดนี่ ยังขาดแคลน เพิ่นบ่มีขาดแคลน นี่กระเบื้อง สองร้อยแผ่น ผู้มี ส่วนร่วมเห็นแล้วก็ สาธุนำกันเด้อสาธุ บุญนำกัน จานอยู่ไส เออ อันมันน้องกัน ฝนกำลังเศร้า ไง เออ ฝนกำลังเศร้า น้ำเต็มเลยทั้งลุ่มอ่ะน้ำตรงหน้า ฝนตก เต็มหมดเลย งามเด้อวันน้องกันนี่ กำลังปรับปรุงใหม่เด้อ นี่ มาใหญ่เพิ่น ทางไปบ้านน้องกัน บ้านน้องกันเด้อ ฝนตก บ้านน้องกัน บ้านน้องกันใหม่บ่เกิด เมืองท่าแตงเนาะ เมืองท่าแตง แขวงเซกองทางไป ไปวัดเพิ่นไปบ้านเพิ่น อืม
เบิ่งวิวก็
โอ้เพิ่นหมอกลงเด้อทางหน้าฝนตกงามเด้องามเด้อเออวิวธรรมชาติ
โอ้ งามคืองามเนาะ
อืม อืม
เท่ดีเนาะ
เบิ่ง บรรยากาศ แค่นี้ไปจักหลักนี่
สามกิโล
สามหลักเนาะ สามหลัก ตามทางไปเด้อ แขกบ่ได้รับเชิญก็มานำเด้อนี่เด้อ <laughs> โอ้ มาอีนี่จังได๋ครับอืม กัน คนก็หยิบๆๆหน่อยหนึ่ง อันต่างๆกันมาอยู่ ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ไปบ้านน้องกันเออให้หน้าก็มีกันเด้อ ให้หน้า นะ กำลังฮอดอิหยังนี่
ไว้ลำ
บ้านห้วยลำใหม่ อืม ลำใหม่เลยเด้อ โอ้ยผู้ใดเด้คือมา บ่สงสารหมารถมีบ่มันขี่ เออ
ปลาควายขาว
โอ
ควายเผือกควายเผือก
้ นี่บ่เขาเอิ้นว่าควายเผือก อันนี้ว่าชนเผ่าของชนเผ่า เขาสู่กอกเรือใหญ่
อ๋อ งามเป็นงามควายเผือกตัว
โอ้ ยังได้แต่เขานั่นเนาะ
โอ้โห
เฮ้ยเขาควายเขาควายเผือกนี่มาเฮ็ด
แพงไหน
โอ้ยแพงเลย
บ้านหนองกันเด้อในขอบเขตบ้านหนองกัน ปุ่นผู้นะก็เอิ้นว่าภูหนองกันนะ จะเกาะอยู่ บ้านหนองกัน มันโตนี่ก็เขียว นี่ๆภูหนองกัน ภูหนองกันน่ะแม่นบ่เขาเอิ้น เกาะถึง
โอ้ท่านหมอสอนเอาดังไม่ดอนมาใส่ขักเลย เออ นี่
ให้มันต่างหาก
โอ้เขาสีต้นครับ
จังหวะเนี่ยมันมาตัด
มาก็ซิ่งเลย
อืม
บ้านหนองกัน ภูหนองกัน งามเด้อ เขียวดีอะฝนตก จับทางบ่ได้เติบเลย อืมครับแล้วมันเริ่มได้มันนี่ นี่ภูหนองกันนี่ นี่แหละภูหนองกันนี่เพิ่น เขียวงามดี ฝนตก นี่ อืม ทางขึ้น ต่อไปก็เป็นบ้านทางบ้าน
หวาย
ทุ่งหวาย
มันซ่าก่อน
นี่ ดอนซ่านี่ทางขึ้นวัดเด้อ ทางขึ้นวัดบ้านหนองกันใหม่เด้อ อืมไงแล้วก็พาดูแล้วมาตากหมอกแล้วว่ะ หับหมอก
ตากมัก
<laughs> บ่ลองกัน ทางขึ้นเพิ่นเฮ็ดใหม่ กว้างกว่าเก่าและหม้องโค้ง เฮ็ดใหม่ปรับปรุงใหม่ เห็นบ่นำมาเบอร์เบอร์คือตัวดิน นี่ก็เป็นปลา เด็กก็ดูสีไปทางนั้นเด้อนะมันสีบ่ ดูสิ
ฉันมาหาข่อยในอันตราย
เออเออ เออไปทางนั้นเด้อระวัง นี่ โอ้ มาได้เด้อบัดนี้ มาแล้วมาแล้วอันเด มันผู้เดือดร้อน
อืมวันนี้เป็น
นี่เป็นละ
เรื่องที่
เดมา อ่ามื้อนี้ เอากระเบื้อง กระเบื้องมุงมา มุงหลังคามาถวาย อาจารย์วัดหนองกันเดี๋ยวเพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่เด้อ กำลังเฮ็ดใหม่ กระเบื้องเฮาสองร้อยแผ่น ร้อยแผ่น ผู้ใด มีส่วนร่วม เห็นแล้วก็สาธุอนุโมทนานำเด้อ นี่เนาะ นี่ที่เขาเขามาส่งกันแล้ว สองร้อยแผ่น กับ ของเกาะ มีสละเพิ่น
ให้ต่อแล้วทำไมไม่ มัน
ช่วยอย่างนะ
พยายาม เป็นมือกลองกัน
ได้แต่นำก่อนแล้วก็ขึ้นให้คน
อืม
การเชื่อกันที่คู่ตอนนี้
โอ้
ทางคนเราจะได้จะซื้อว่าจังไดแหละแบ่งกันแล้วก็
เป็นมือกลองกัน มาถวายน้ำนะ
อืม
คือว่าก็บ่ได้แบ่งนะบอกโยมแต่ว่าเป็นกันไป
นอนเป่าเลยใหม่ เดี๋ยว
แล้วก็ที่เอาได้สิ่งเท่านั้น
อันนี้ยากเหมือนที่เรื่องขนาดนี้จะเลยมากเลยมันบ่จะต่อมา
หกเมตร ไม่หกเมตร
มันก็พ่อ
ไม่ต่อ
เอามาไหลเอาตัวเดียวเลยไปถึงมา
รถกำนันอยู่ไปไหม
ได้อยู่กับการฮอตเครื่องมันรถมันติงเป็นเรา
โอ้ ยังแบบ
กลางฮะ
โอ้
ทางนี้ก็เคยเจอ
อ่าเบิ้ง
ไป
ย่อหินหินกลายเป็น
โอ้ยทีแหละ
ไม้กลายเป็นหิน ดี ตามขังเด้อเออจับดีดุดใส่เลย
ไม่กลายเป็น
<laughs> เออ
คือว่าคิดว่า
เออเรื่องนี้ เอาบ่แกะเอาบ่ เอาบ่ อ่ามื้อนี้ เอากระเบื้อง กระเบื้องมุงมา มุงหลังคามาถวาย อาจารย์วัดหนองกันเดี๋ยวเพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่เด้อ กำลังเฮ็ดใหม่ กระเบื้องเฮาสองร้อยแผ่น ร้อยแผ่น ผู้ใด มีส่วนร่วม เห็นแล้วก็สาธุอนุโมทนานำเด้อ นี่เนาะ นี่ที่เขาเขามาส่งกันแล้ว สองร้อยแผ่น กับ ของเกาะ มีสละเพิ่น บ้านหนองกันเด้อในขอบเขตบ้านหนองกัน ปุ่นผู้นะก็เอิ้นว่าผู้หนองกันนะ จะเกาะอยู่ ผู้บ้านหนองกัน มันโตนี่ก็เขียว นี่ๆผู้หนองกัน ผู้หนองกันน่ะแม่นบ่เขาเอิ้น เกาะถึง
โอ้ท่านหมอสอนเอาดังไม่รอนมาใส่ขักเลย เออ นี่
ให้มาตัดหญ้า
โอ้เขาสีต้นครับ
จังหวะ มันมาตัด
มาก็สิลงนะ
อืม
บ้านหนองกัน ผู้หนองกัน งามเด้อ เขียวดีอะฝนตก จับทางบ่ได้เติบเลย อืมครับแล้วมันเริ่มได้มันนี่ นี่ผู้หนองกันนี่ นี่แหละผู้หนองกันเพิ่น เขียวงามดี ฝนตก นี่ อืม ทางขึ้น ต่อไปก็เป็นบ้านทางบ้าน
หวาย
ทุ่งหวาย นี่
มันซ่า
นอนซ่า
ดอนซ่านี่ทางขึ้นวัดเด้อ
ก่อน
ทางขึ้นวัดบ้านหนองกันใหม่เด้อ อืมไงแล้วก็พาดูแล้วมาตากหมอกแล้วว่ะ รับหมอก
ตากมอก
<laughs> บ่ลองกัน ทางขึ้นเพิ่นเฮ็ดใหม่ กว้างกว่าเก่าและหม้องโค้ง เฮ็ดใหม่ปรับปรุงใหม่ เด่นบ่นำมาเบอร์เบอร์ ขุดเอาดิน มันก็เป็นป่า เด็กก็ดูสีไปทางนั้นเด้อมันสีบ่ ดูสิ
คันมาหาข้อยนี่อันตราย
เออ เออไปทางนั้นเด้อ นี่ โอ้ มาได้เด้อบัดนี้ มาแล้วมาแล้วอันเด มันผู้เดือดร้อน
อืม
นี่เป็นละ
เดินที่
เด้มา